เราจะวางน้ำสีทั้งหมดก่อนตรงนี้ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เราต้องเว้นไฮไลท์เอาละเรื่องไฮไลท์อีกแล้ว เรื่องไฮไลท์อีกแล้วสำคัญมากนะไฮไลท์เนี่ย ดูนะครับอาจารย์จะวางตรงที่เป็นน้ำหนักแต่ตรงดั้งเห็นไหม ตรงเนี้ยมันคือไฮไลท์ละเพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกว่าไฮไลท์อยู่ตรงไหนในการลงสีพวกนี้นะครับสมมติอาจารย์วาดปุ๊บไฮไลท์อยู่แบบนี้ ไฮไลท์ตรงดั้งจมูกอยู่ตรงนี้พอดี อาจารย์ก็จะเว้นไว้ นะครับบางครั้งไฮไลท์มันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ปลายจมูกมันอาจจะอยู่ที่ดั้งจมูก นะครับอาจจะอยู่ที่ดั้งจมูกของเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายจมูกของเราไฮไลท์มันอาจจะอยู่ที่ดั้งจมูกของเราเพราะฉะนั้นเราควรสังเกตให้ดี นะครับทีนี้อันนี้คือลงน้ำก่อนพอลงน้ำสีปุ๊บ ทำยังไงต่อ จังหวะเนี้ยเราต้องเช็คให้ดีว่ามันหมาดหรือมันเปียกสวัสดีค่ะสวัสดีครับมันหมาดหรือมันเปียกต้องเช็คให้ดีเพราะฉะนั้นเราเช็คให้ดีใช่ไหมถ้าเราเช็ควิธีเช็คคือเราต้องดูจากก็อะไรอาจจะนับ1ถึง30อะไรเงี้ย1 3 5 7 90นับไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าทีนี้วิธีการเช็คนะครับในการว่าเราลงแล้วมันจะกระจายเยอะหรือไม่ให้เราใช้เนื้อสีในการลงก่อน นะครับให้เราใช้เนื้อสีในการลงก่อนนะฮะ สมมติอาจารย์ใช้เนื้อสีที่ลงอาจารย์แตะไปนิดเดียวอย่างเงี้ยพอเราแตะไปนิดเดียวเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการกระจายของน้ำมันเยอะหรือมันน้อยเห็นไหม พื้นที่ที่เป็นเงาเราลองกระจายมาดูนี่ครับเห็นไหมถ้ามันกระจายไม่เยอะแสดงว่าอะไรแสดงว่าเราสามารถลงได้ เห็นไหมถ้าอาจารย์แตะปุ๊บมันกระจายอยู่แค่นี้ แสดงว่าเราสามารถลงได้เห็นไหมเราสามารถลงสีได้เนี่ยลงน้ำหนักได้เลย เห็นไหมครับ มันจะง่ายมากเลยในลักษณะแบบนี้นะฮะมันจะง่ายมาก นี่ตอนนี้อาจารย์จะลงสีที่เป็น สี skin เข้าไปเห็นไหม ลงส่วนที่เป็นน้ำหนักก่อนส่วนเนี้ยมันยังไม่แห้งเห็นไหมอาจารย์จะแต้มเข้าไปนิดหน่อย เนี่ยเพื่อให้เกิดข้างจมูกขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมฮะถ้าเราไม่แต้มขึ้นมาตรงนี้นะเราจะไม่เห็นข้างจมูกแต่ตรงนี้เห็นไหมเกิดปัญหาก็คือว่าตรงนี้มันแห้งไปแล้วทีนี้วิธีแก้ก็คือเอาพู่กันอันนี้พู่กันที่มีน้ำนิดๆเนี่ยเอามาแตะนิดหนึ่ง ให้มันหายไปเห็นไหมครับมันก็จะหายไปเลย สิ่งที่มันดูเมื่อกี้มันจะหายไปเลยเห็นไหมแต่พู่กันเราต้องแตะน้ำนิดๆนะครับแตะน้ำนิดๆนะฮะ ทีนี้ต่อไปพอเราได้เนื้อสีตรงนี้เราได้สีที่เป็นสีออกส้มๆแดงๆคราวนี้ให้เราลองผสมสีที่เป็นออกเอาสีส้มสีแดงผสมสีฟ้าให้ออกเขียวๆนิดนึง สีส้มกับสีแดงผสมนะแล้วก็ผสมสีฟ้านิดหนึ่งแล้วเอามาแต้มดูมันจะได้เป็นน้ำหนักอย่างนี้เลยทุกคน นี่มันได้เป็นน้ำหนักของสีผิวเลยเห็นไหมของสีน้ำหนักไม่ใช่ของสีผิวมันจะได้น้ำหนักของน้ำหนักของผิวเลย ก็คือเอาสีส้มกับสีแดงผสมกันแล้วก็บวกสีฟ้าเข้าไปนิดหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันจะได้เป็นเขียวๆออกอมเขียว นิดนึงเป็นเขียวแบบ ขี้ม้าหน่อยไม่ขี้ม้าขี้ม้านะเนี่ยคือเราเติมน้ำหนักเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะได้น้ำหนักที่มีมิติมากขึ้น นะครับมีมิติมากขึ้น อันนี้คืออาจารย์ทำในขณะที่มันยังเปียกอยู่นะ ไม่ทำในขณะที่มันยังแห้งมันแห้งนี่เราจะไม่ทำนะอาจารย์จะทำในขณะที่มันยังเปียกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ขณะที่มันยังเปียกเนี่ยเราควรจะ สังเกตให้ดีนะสังเกตให้ดีคราวนี้เห็นไหมอาจารย์ได้ตรงนี้แล้วได้ทั้งสองข้างแล้วข้างตรงนี้ น้ำหนักชั้นที่3แล้วเราได้มาเห็นไหมพอชั้นที่3เสร็จปุ๊บต่อไปนะครับ ตรงนี้มันเปียกนะตรงนี้มันเปียกอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราวางสีเข้มเราควรจะวางยังไง สำคัญอีกแล้ว ตรงนี้สำคัญนะครับเราจะวางด้วยเนื้อสีที่เป็นสีเข้ม นะอาจารย์จะไม่วางตามเส้นอาจารย์จะวางตรงกลางก่อน เช็คก่อนว่าสีมันวิ่งเข้าไปแค่ไหนอาจารย์จะเช็คก่อนเช็คว่าเฮ้ยถ้าเราลงปุ๊บสีมันจะกระจายยาวแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการในการทำงานเห็นไหมประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เราต้องเผื่อใจไว้เผื่อพื้นที่ไว้ว่าเผื่อมันวิ่งไปได้ประมาณเท่าไหร่เราต้องเผื่อ แล้วก็การแตะทีละครั้งทีละนิดทีละนิดเราต้องเผื่อเพราะมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมทุกคนมันเป็นอย่างนี้มันเป็นน้ำหนักแบบนี้ไหมมันจะกระจายประมาณนี้เราจะรู้แล้วพอเรารู้ปุ๊บเราสามารถที่จะ control ในเรื่องของน้ำหนักของจมูกได้แล้วว่ามันควรจะวางตรงไหนได้บ้างสมมติอาจารย์วางแบบนี้เห็นไหม ทีนี้อาจารย์ก็รอมันให้มันเซตตัวนิดหนึ่งรอมันเซตตัวนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะล้างพู่กัน ล้างพู่กันนะครับ ล้างพู่กันเสร็จปุ๊บเช็ดพู่กันให้เกือบแห้งนะครับแต่ไม่ต้องแห้งมากแล้วเอาพู่กันมาลูบตรงนี้เบาๆมาลูบตรงนี้มาลูบแถวๆนี้ลูบรอยต่อของมันตรงนี้เนี่ยมาลูบเบาๆเนี่ยลูบเพื่ออะไรเพื่อให้สีมันดูแล้วมันเข้ากันไม่ดูแล้วกระโดดกันเกินไปไม่ดูแล้วแบบมันตัดกันเกินไปอาจารย์จะเอาน้ำเอาพู่กันที่แบบเกือบจะแห้งแล้วเนี่ย เอามาลูบอีกทีนึง นะครับเอามาลูบอีกทีนึงเพราะฉะนั้นน้ำหนักตรงนี้ไหมมันเป็นน้ำหนักที่ใต้จมูกทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นการเขียนพวกนี้จำเป็นไหมจะต้องตัดเส้นให้คมไม่จำเป็นเลย เราแค่วางในเรื่องของน้ำหนักให้เป็นก็ถือว่าจบแล้ว เห็นไหมครับเราวางเรื่องน้ำหนักให้เป็นก็จบแล้วเลยจบเลยถามว่าเราจะเติมน้ำหนักได้อีกไหมก็เติมได้อีกนะครับเติมได้อีกเพราะว่าเราสามารถจะวางในเรื่องของความลึกหรือว่าความมีมิติของภาพได้อีกค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอให้มันแห้งก่อนบางจุดเรารอให้มันแห้งบางจุดก็ถ้าเรารอไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องระวังถ้าเราไปแต้มมันอาจจะเกิดรอยด่างได้ นะครับรอยด่างเนี่ยมันเกิดได้เสมอนะครับสีน้ำ นะฮะจุดที่มันด่างๆมันเกิดได้เสมอเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลกับมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นทำสีน้ำต้องเผื่อใจไว้ว่ามันจะต้องเจอความด่างเพราะฉะนั้นรอยด่างเราก็ต้อง คิดซะว่ามันเป็นเรื่องของ texture อะไรอย่างเงี้ยให้เราคิดไปในทางที่มันในทางบวกเราอย่าไปคิดว่ามันเสียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยมันเป็นงานที่เสียมันไม่ใช่จริงๆมันต้องคิดในทางที่เป็นทางบวกเอาไว้นะครับทีนี้พออาจารย์ได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บสังเกตไหมว่า อาจารย์จะไม่ทำอะไรเพิ่มตรงนี้ละแต่อาจารย์จะมาเน้นให้จมูกตรงนี้มันเกิดสันขึ้นมาการทำให้จมูกเกิดสันขึ้นมาตรงนี้อาจารย์จะเอาน้ำมาลูบนิดนึง เอาน้ำมาลูบตรงนี้มาลูบตรงนี้นะตรงนี้เลยน้ำมาลูบทีนี้พอน้ำมาลูบตรงนี้ปุ๊บอาจารย์จะเติมน้ำหนักสีเข้าไป เติมน้ำหนักตรงนี้เข้าไปนี่เห็นไหมครับเติมน้ำหนักตรงนี้เข้าไปเพื่อ เราจะได้ในส่วนที่เป็นสันของจมูกที่ชัดขึ้นเห็นไหมครับอาจารย์จะมาเติมตรงนี้เลยเห็นไหมนี่คือลักษณะเราสามารถเติมได้นะครับเติมให้น้ำหนักมันมีให้น้ำหนักมันก็ได้ให้ได้ดั้งจมูก เราไม่จำเป็นต้องผลักระยะตรงนี้ให้เข้มเพราะบางครั้งถ้าแสงเข้าฝั่งนี้ตรงนี้มันก็ต้องสว่างตรงนี้มันก็ต้องเข้มเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตให้ดีในการทำงาน นะครับเราต้องสังเกตให้ดีในการทำงาน สมมติอาจารย์ทำแบบนี้ปุ๊บทีนี้อาจารย์ต้องการเน้นน้ำหนักอีกรอบหนึ่งการเน้นน้ำหนักอีกรอบหนึ่งเราจะทำยังไง เราก็ต้องวางสีเหมือนเดิมวางน้ำ เอาพู่กันให้หมาดๆแล้วเอาน้ำมาวางเหมือนเดิมตรงนี้เลยนี่มาวางระดับตรงนี้เลย ดูนะมาวางตรงนี้เห็นไหมอาจารย์เอามาวางนี้วางปุ๊บอย่างเงี้ยสังเกตว่าตรงนี้ไม่มีรอยด่างแน่นอนทีนี้อาจารย์จะเพิ่มน้ำหนักเข้าไป เพิ่มสีเข้าไปให้มันมีสีสันมากขึ้น เห็นไหมอาจารย์จะเพิ่มสีเข้าไปอีกมันก็จะเพิ่มมิติให้กับจมูกของเรานั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีแสงด้วยนะเห็นไหมอาจารย์จะเว้นแสงไว้นิดหนึ่ง นี่ เห็นไหมปีกจมูกอันนี้คือถ้าเราเติมนะมันจะได้น้ำหนักที่สว่างที่เข้มขึ้นนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเติมอาจจะเอาน้ำหนักเหมือนเมื่อกี้ก็ได้น้ำหนักเท่าเมื่อกี้ก็ได้ก็สวยนะครับแต่ถ้าบางคนอยากจะเติมให้เข้มขึ้นอาจารย์ก็จะแนะนำว่าเติมแบบนี้เลยนะฮะเติมไปเลย นะฮะเติมไปได้เลย เราก็จะได้มิติของจมูกเป็นสีที่มันแบบว่าเขาเรียกอะไรมีสีสันมากขึ้นแล้วกันนะครับอาจารย์ก็จะแนะนำว่ามันจะมีสีสันมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเติมก็เติมได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนจมูกก็จะประมาณอย่างนี้ลงสีจมูกก็จะประมาณอย่างนี้นะครับวิธีแบบนี้เลยนะครับวิธีแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับเอาไปฝึกฝนกันได้ตรงนี้ นะเนี่ยคือการทำงานถามว่าอาจารย์จะเติมได้อีกไหมตรงนี้เติมได้อีกนะ ดูนะใส่สีเข้มเข้าไปได้อีกนะตรงนี้ยิ่งเราเติมเข้มนะจมูกเราจะมีมิติมากขึ้น เติมน้ำหนักเข้าไปเนี่ยจะมีมิติมากขึ้นตรงนี้ตรงปลายจมูกตรงนี้แถวๆเนี้ยเห็นไหมมันสร้างมิติเข้าไปบางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นคนผิวเข้มก็เราสามารถเติมได้ นะฮะเราก็ต้องมาดูว่าลักษณะของเขาเป็นยังไง ค่อยๆเติมค่อยๆดูค่อยๆสังเกตไปทีละนิดนะครับ แต่งทรงให้เป็นดีแต่งค่อยๆแต่งทรงจมูก